สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องประวีณา Channel นะคะ สาวสกลคนบ้านนอนหรือว่าน้องหวึงเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้น้องหวึงสิพามากินตำมะม่วงกุ้งสดจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บนำกัน มื้อนี้บ่ได้กินข้าวแลงค่ะ อยากกินส้มค่ะ มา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 ซดนำกัน อืม ใส่กุ้ง อืม
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับ
อื ม
อีกแล้วค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ทางลาวนะคะพี่น้องทางต่างประเทศด้วยจ้า
อืม อ่าแซ่บแซ่บ มีแฮงเด้ได้ซดส้มๆ
หน่อไม้เนาะค่ะหน่อไม้นี่บ่แม่นหน่อไม้ดอง
กุ้งสดค่ะ
หน่อไม้ในป่าพ่อต้นมาแล้วก็ต้มมา
อืม อืมคัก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  มาเด้อพี่น้องมาซดซอยกัน
ก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ
ตำหน่วยบักใหญ่หนึ่งค่ะ กินผู้เดียวบัดนี้
ตอนส่ำนี้ล่ะค่ะ มักใหญ่ก็เฮ็ด
อืม
เดี๋ยวหั่นผักกันค่ะ ผักก็มีส่ำนี้ล่ะ
อืม พี่น้องเอ้ยแซ่บนัวนัวนัว อืม หอยตำบักพริกบัดนี้ สดๆนำกันเด้อค่ะเด้อมา อืม บางคนเพิ่นก็สิว่าเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย มาช่องนี้กินแต่ตำบักหุ่งกินแต่ส้ม บ่มีแนวกินอย่างอื่น โอ๊ย แนวข้อยมักเด้อค่ะเด้อนี่ อืม จักคำบ่ค่ะ หางกุ้งออกก่อนพี่น้อง อืม ตำใส่บักม่วงก็แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย กุ้ง อืม ตำใส่ปลาแดกนัวๆค่ะ อืม เทิงเผ็ดเทิงแซ่บบัดนี้ มาสดต่อพี่น้องเอ๋ย คักปานหยังตำบักม่วง ตำบักม่วงกุ้งสดจ้า ยั่วๆจ้ะ อืม กุ้ง สดเป็นตัวๆเลยจ้ะ โอ้ย อืม อืม <coughs> สมัครเลยพี่น้อง สดแห้งหมดเนาะ อืม ได้กินดุนแล้วพี่น้องเอ้ย บักม่วง ส้มบักม่วง อืม มาเด้อมาเด้อค่ะ นัวๆ อืม อืม มาเลยพี่น้องเอ้ย เต็มจานสดไปสดมากก็สิเบิดคือเก่าค่ะ คัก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  ไปเบิ่งแต่ละบ้านก็มีแต่แนวกินเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ มาบ้านน้องหวึ่งเจอแต่ ตำบักหุ่ง <laughs> กินแต่ตำบักหุ่งแต่ละมื้อบ่ค่ะ จักสิกินหยังเนาะค่ะ เบื่ออาหาร ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาพร้อม อืม บ้านอื่นพู้นล่ะวะ ต้มไก่ต้มกา อืม กุ้งพี่น้องกุ้ง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินซอยแหน่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้องวึงแหน่เด้อจ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์ ติดตามน้องวึงแหน่เด้อจ้า เป็นกำ พอมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ